สวัสดีค่ะ พบกับช่องหนุงหนิง KJ Channel นะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะคะ มาหาของอร่อยทานอีกแล้วนะคะ และวันนี้สายเนื้อห้ามพลาด สายชาบูก็ห้ามพลาดเช่นกัน สายกินอร่อยก็อย่าพลาดเลยนะคะ เราไปชมกันเลยจ้า และนี่นะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ชาบูหมาล่าแล้วนะคะ ซึ่งเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราจะไม่ได้ถ่ายบอกว่าร้านมีรายอาหารอะไรบ้าง เราจะมาถ่ายตรงที่หม้อกันเลยนะคะ เพราะว่าร้านนี้เพื่อนๆต้องเคยมากินหลายครั้งแล้ว เราจะไม่รีวิวแบบนั้นนะคะเพื่อนๆ คือเราจะมารีวิวว่าขนาดที่เขาทำบุฟเฟ่แล้วของยังโอเคอยู่ไหมนะคะ เมื่อเขาทำเป็นแบบบุฟเฟ่นะคะเพื่อนๆ ซึ่งทางร้านเขานะคะ ก็มีแบบไม้เหมือนเดิมนะร้านคุ้นๆแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆ ซึ่งร้านนี้ก็คือร้านสุกี้จินดานั่นเองนะคะ น้ำจิ้มเขาบอกว่าอร่อยมากนะคะ และของก็เต็มสายพานไปหมดไหลมาเลยนะคะ ปกติคราวที่แล้วนะ ถ้าหากว่าใครดู EP เดิมๆนะคะ คือหนิงก็มากินแบบเป็นไม้ไม้เริ่มต้นที่ 5 บาท 10 บาท 15 บาท เนื้อก็ถาด 20 30 40 50 ก็ว่ากันไปนะคะ ก็หมดเนื้อหมดตัวกันไปเท่าไหร่ตามไปดู EP เก่าๆได้นะคะ แต่วันนี้นะคะมาสายบุฟเฟ่นะคะ จบๆเลย คือจะกินมากกินน้อย กินได้ทุกอย่างนะคะ ก็ราคานี้เดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะคะ จะบอกว่าหมดเนื้อหมดตัวไปเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ ซึ่งตอนนี้เราก็มาจัดเนื้อกันนะคะ ไม่ว่าจะเนื้อสไลด์ เนื้อแดงๆ หมูสไลด์ กุ้งนะคะ พวกลูกชงลูกชิ้นผักแบบไม่อั้นเลย คือมันไหลมา มีอะไรมาตรงหน้า แล้วก็หยิบใส่หม้อไปหมดเลยนะคะ นี่ก็เป็นเห็ดนะคะ แบบกรึบๆนะคะ ใครที่สายกรึบ นี่ก็กุ้งนะคะ ใครอยากกินกี่ตัวก็ได้นะคะ ไม่ต้องกระมิดกระเมี้ยนกันอีกต่อไป สายบุฟเฟ่มันต้องอย่างนี้นะคะ ถ้าใครกินแบบไม้แล้วไม่จุใจ นี่น้ำจิ้มแบบฟูๆกันเลยนะคะ น้ำจิ้มไปเติมได้ตลอดนะคะ ไม่ต้องมาคิดว่าน้ำจิ้มทีละถ้วยเท่าไหร่นะคะ น้ำซุปต้องเพิ่มอย่างง้นอย่างนี้คือจบไปเลยนะคะ ในราคานี้ราคาเดียวเลยนะคะเพื่อนๆ เราก็เอากุ้งมาเรียงตามสเต็ปของเรา เราสายกินกุ้งแล้วนะคะ และวันนี้เราก็เอาน้ำซุปหม่าล่าแบบเผ็ดนะคะ กับน้ำซุปกระดูกนะคะ นี่ขาวๆ อันนี้เราก็ใส่เขาเรียกว่าอะไร รากบัวนะคะ ต้มแบบเปื่อยๆแล้วคือดีมาก แล้วผักซึ่งเราก็ใส่จนมันเปื่อยแล้วนะคะ และ เนื้อสไลด์มันต้องจบ มันต้องดี มันต้องเด่นนะคะ วันนี้เรามาเน้นโปรตีนนะคะ นี่ดูเนื้อซะก่อน บางๆ กินกับมาล่าคือฟินนะคะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าใครชอบสายแบบมาล่าแบบจี๊ดจ๊าด น้ำจิ้มแซ่บๆ นัวๆ ก็มาลองกันได้นะคะ ซึ่งสำหรับวันนี้นะคะ เรามาจบที่สุกี้จินดาแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ ค่าเสียหายหัวละ 388 บาทนะคะเพื่อนๆ และเขาก็ทำบุฟเฟ่ต์แล้วด้วย มาลองมาชิมกันดูได้ แต่ถ้าหากใครรู้สึกว่ากินน้อย ก็มากินแบบเป็นไม้เหมือนเดิมก็ได้นะคะ เขาก็มีบริการเช่นกันนะคะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหนุงหนิง KJ Channel ไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย